คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับค่าย Nextspin นะจ๊ะ วันนี้มาในเกม Candy Bonanza นะ ซึ่งแอชูก้าก็ได้มาลองปั่นเมื่อสักครู่ อะไรคืออะไรคืออะไรคืออะไร ตารางการจ่ายอยู่ตรงไหนก่อน อ้าวมาสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นตัวแพงสุดนะคะเป็น scatter มีราคาซะด้วย โอเคสวยแล้วก็จะมีลูกอมสัญลักษณ์ต่างๆนะจ๊ะ เป็นตัวถูกรองลงมาก็จะเป็นผลไม้นะ อุ๊ยเกมนี้เกมนี้หรือเปล่า อุ๊ย รู้สึกว่าจะซื้อไม่ได้ไหม ซื้อได้นะ มีแบบการันตีคูณสองด้วย โอเค เลิศ ว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะคะ วันนี้พกมาหนึ่งหมื่นนิดๆนะคะ ได้กำไรจากเกมเมื่อสักครู่นั่นเองนะ Princess อะไรสักอย่าง Princess อา เอ นะคะ ว่าแล้วก็ปรับ bet ตรงไหนก่อนคืออะไรคืออะไร โอเค โอเค ตรงนี้อ่ะตุ๊ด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 แล้ว แล้วเราจะ ยี่สิบห้าหมุน โอเคไป ขอลองปั่นดูก่อนสักยี่สิบห้าหมุนนะคะ มันจะเข้าไหมเสียงมันน่ารักปุ๊กปิ๊กเหลือเกิน อุ้ยจ่ายมาเก้ากับ bet สิบนะ bet สิบจ่ายมาเก้าเท่านั้นหรอ มาลองเกมแปลกๆมากนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะ ส่วนใหญ่ชูก้าอยู่แต่ พี พี กับ พี จี นะคะ ค่อยเล่นเกมอื่นเลยอะมาเกมนอกมาเกมแปลกมั่งเผื่อมันจะแจกเราบ้างนะ ช่วงนี้ พี พี กับ พี จี โอ้โห เกลือมาก เกลือสุดๆ เราต้องตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ว่าจะแบบเออไม่ขาดทุนนะ จะทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งกล้วย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเลยนะมันเป็นนี้ อุ้ย อะโวคาโด ส้มโอหรือเปล่า ส้มโอสวยได้มาห้า โอ้ยยังเบา ปึ๊บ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 อืมยัง ยังไม่สวย ยังไม่สวย ยังไหลต่อ แต่มันจ่ายตามมา bet เรา bet สิบได้มาสองจุดห้าอย่างเงี้ย โอ้โห กล้วย กล้วยได้สองจุดห้า โอ้โห scatter มาหนึ่งตัว scatter มาสองแล้ว โอ้ ยังลุ้นต่อ scatter มาตัวที่สามไหมเฮ้ย scatter โอ้โห บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ อืม กี่โมง เอาเกมค้างไปแล้วหมดแล้วหรอ โอ้ จบแล้ว ซื้อเลยแล้วกัน ไม่นะ ไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงจ้า สิบหมุนตรงนี้ scatter สี่ตัวไป มีการส่งวิงปุ้งปิ๊งปุ้งปิ๊งอ้าวสวยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบฉากกลางคืนแล้วตอนนี้ ฟึบ สองจุดห้า โอ้โห ไม่มีอะไรพิเศษเลยเหรอ เข้า scatter ทั้งที ซื้อ หนึ่งพัน นะคะไม้นี้ บึม ได้มาคูณสอง โอ้ เบาจัด ตัวลูกอมหลากสีก็จะเป็นตัวคูณให้เรานี่ โอเค ตรงนี้มีคูณห้า คูณห้าและคูณสี่จะได้ใช้ไหม อ้าว สวย ปึ๊บ รางวัลใหญ่ๆกี่โมงคะ ต้องรอลุ้นกัน โอ้โห กดข้ามไม่ได้ด้วย หนึ่งหนึ่งสองเท่านั้น โอ้โห เบาอยู่นะ บลูเบอร์รี่องุ่น โอ้โห แล้วเป็นไงไหลต่อกล้วย ขอเป็นบลูเบอร์รี่ได้ไหม มีคูณแปดนะคะ รู้สึกว่าเกมนี้จะคูณสูงสุดที่เท่าไหร่เอ่ย ใครรู้บอกที กดข้ามไม่ได้ด้วย โอ้โห กระชากไม่ได้อีก เกินไป หนึ่งห้าหก จบไหม ไม่จบ ได้คูณสองมาค่ะ แต่ไม่ได้ใช้ ยังตรงนี้ยังเหลืออีกกี่หมุนเอ่ย หมุนดูตรงไหนก่อน จบแล้วไหม ปึ๊บ องุ่น องุ่นไม่ได้ใช้ อุ้ย มีคูณเก้า โอ้โห มันถือว่าเกมเบาอยู่นะ ตอนนี้เราซื้อ ไม้นี้เราซื้อไปถึง หนึ่งพัน ดู ดูจ่ายมา สามร้อยยี่สิบสี่ การันตีความเกลือด้วย อาชูก้าเองนะ ปรับเบ็ดขึ้นเล็กน้อยแล้วกัน มีเบ็ดห้าสิบมันจะแพงไปอะ เบ็ดยี่สิบก็พอแล้วกัน เบ็ดยี่สิบขอสักห้าสิบหมุนไป เผื่อ scatter จะเข้าให้เราบ้างนะ โอ้ยไหลสวยแต่มันจ่ายต่ำมาก โอ้โห เกมนี้รู้สึกว่าจะเกมเกลืออยู่นะทุกคน scatter มาแล้วสอง สาม โอ้โห ขาดหนึ่งตัว บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ทำงานหน่อยเร็ว สตรอเบอรี่จ๋า อ้าวละสี่อาชูก้างานเข้าแล้วไหม ปึ๊บ กี่โมง โอ้โห ได้ไหม Passion Fruit อู้ อะไรกันเนี่ย โอ้ ไหลต่อ สามสิบเจ็ดหมุน โอ้ แต่รู้สึกว่าขาดทุนนะ ไม้น้อยมากที่แบบจะจ่ายเกิน bet มาได้ไม้นี่ห้าสิบสี่ละ โอ้จ่ายมาห้า โอ้โห เกมนี้เกมเกลือนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเกมนี้เกมเกลืองั้นหมดหมุนเลยแล้วกัน ขออนุญาตทดลอง test เอาไหลไหลไหล ขออนุญาตทดลอง test เป็นแบบ double มั่ง double double ไหนลองกดสิ กดมือเลยแล้วกัน Double chance to win โอ้ไหนบอกว่าโอกาสที่จะได้อ่า scatter ได้ feature ตัว scatter เข้า โอ้ เข้ามาตัวเดียว คุณหลอกดาวไหมเนี่ย อุ้ย scatter เข้ามาสองตัวแล้ว เข้ามากี่โมง เข้ามากี่โมงเกม โอ้กำไรอยู่ไหน ตอนนี้กำลังตามหากำไรเขาเรียกกดรัว แต่มันไม่เข้าเลย ไม้นี้ได้มาห้าซื้อมายี่สิบห้าเลยนะ เป็นการการันตี feature นะ สตรอเบอรี่ได้มายี่สิบปึ๊บไหลต่อไหมไม่ต่อเนื่องเลยอะปิดเลยแล้วกันซื้อแล้วกันไม้นี้สองพัน สองพันกับสิบหมุนตรงนี้ โอ้ scatter สี่ตัวสวย ส่งวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนฉากเป็นกลางคืนลุ้นต่อกับสิบหมุน สตรอเบอรี่ได้อยู่สองสี่หกแปดเก้าตัวนะ มีคูณสองได้ใช้แล้วค่ะตอนนี้กล้วย หมดแล้ว บึมบึมโอ้ได้มาหกสิบหก ยังไม่มีโอกาสเห็น big win เลยอ่ะ ตัวไหนไหลต่อไหมมีอู้ได้คูณสี่สวย ต้องชมเกมนะเผื่อน้องจะให้กำไร คูณสองคูณสี่และคูณหกโอเคบลูเบอรี่กล้วย มีคูณลงมาอีกไหมไม่มีแล้ว โอ้โหรางวัลใหญ่มาแล้วแต่ ใหญ่กี่โมงอ่ะสามร้อยเท่านั้นไม้นี้ซื้อสองพันนะคะเอามีคูณสิบไม่ได้ใช้โอ้โห ใจร้ายใจร้ายกับชูก้าเหลือเกิน อางุ่นได้อยู่ มีคูณเก้าแล้วตอนนี้โอ้ไหลต่อไม่ไหลสามสิบเก้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ รางวัลใหญ่มาแล้ว กดข้ามไม่ได้ด้วยโอ้โหเกมนี้ไม่ทันใจชูก้าเลยอ่ะสามร้อยห้าสิบเอ็ดตอนนี้เรายังตามทุนอยู่นะเราพกมาหมื่นเอ็ดนะคะกับเกมนี้โอ้ได้มาเก้าพันแล้วรู้สึกว่าคูณสูงสุดจะเห็นที่คูณห้านะยังไม่เห็นแบบคูณมากกว่าคูณห้าเลยอะปึ๊บลูกแพรแล้วตัวไหนได้มากบูออสตรอเบอรี่เออไม่ใช่สิองุ่นบลูเบอรี่หน่อยอืมบลูเบอรี่ไม่พอ ดอกนี้คูณสิบมา Big win ขอทุนเรากลับคืนมาก็ได้ไม้นี้ อุ๊ยมาหือมา รางวัลมาหือมา หกร้อยเก้าสิบคือมาหือมานะ อ้าวยังไม่จบ เหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้าย โอ้โห อย่าบอกว่าจะจบตรงเท่านี้ ขอบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ไม่ได้ได้กล้วย ขอตัวคูณ ตัวคูณไหมทำงานได้บลูเบอรี่และและส้มโอหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาไหลต่อหน่อยได้ไหมได้คูณสอง โอ้โห เบา ไม่มีโอกาสได้ดูมาฮือมาอีกสักดอกเลยเหรอ เอามาค่ะกล้วย แล้วองุ่นได้อยู่ สตรอเบอรี่ได้ไหม โอเคสวย สตรอเบอรี่และตัวคูณอีกสักตัวได้ไหม อืม ไม่มาแล้ว ได้มาคูณเจ็ดค่ะ โอเคสวย ภาพมันสวยงามนะคะสำหรับเกมนี้ โอ้มาคือมามาแล้วจ้ะ แทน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 ได้มาสองพัน แอชูก้าซื้อไปเท่าไหร่สองพันนะจ๊ะได้กำไรมาสามสิบหกเกมบอกว่าฉันให้เธอเท่านี้พอแล้วไม่ต้องมาอะไรนะ ถือว่าขาดทุนนะคะ เกมนี้แอชูก้าซื้ออ่าพกมาหมื่นหนึ่งพันขาดทุนไปหนึ่งพันนะอืมไม่แนะนำไม่ทำตาม จะทำเพื่อความบันเทิงเลยหนีเลยดีกว่านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะวันนี้มาในเกม Candy Bonanza ของค่าย Nextspin นะจ๊ะนอกใจ พี จี บี พี นิดนึงเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะ ไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ